สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะมาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันก็ได้ไพ่7เหรียญกับไพ่ เด็กถือถ้วยเนาะค่ะ ก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์นี้มีเงินหมุนเวียนคล่องมือนะคะ หาเงินได้คล่องนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ในด้านความรักก็สิสมหวังในความรักหรืออาจสิพ้อคน ที่ ถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีจิตใจ ที่ดีหรืออีกอย่างหนึ่งก็จะพบเนื้อคู่ที่มีจิตใจดีเนาะค่ะ ต่อไปเรามาเบิ่งในด้านการงานเนาะค่ะ ด้านการงานของคนเกิดวันเสาร์นะคะก็สิได้ควีนถ้วยกับควีนไม้ ก็หมายความว่าการงานนี่ราบรื่นบ่มีปัญหาเนาะค่ะ มีความก้าวหน้าแล้วก็มักสิมีโชคในการทำงาน โชคในการทำงานจากผู้หญิงหรือ ถ้าทำงาน กับผู้หญิงก็สิได้ดีเนาะค่ะต่อไปในด้านการเงินนะคะ ในด้านการเงินก็สิได้อัศวินถ้วยกับหนึ่งไม้ เนาะค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะค่ะ เจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยก็สิมี เงินใช้บ่ขาดมือนะคะ มีโชคลาภจากคนรัก มีโชคทางการเงินแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็มีโชคจากการทำงาน ทำให้เงินหมุนเวียน คล่องมือ บ่เดือดร้อนนะคะช่วงนี้ต่อไปในด้านความรักเนาะค่ะ เราเบิ่งด้านความรักของคนเกิดวันเสาร์กันว่าเป็นจั่งใดก็ได้2ถ้วยนะคะ2ถ้วยก็7ไม้ ก็หมายความว่าความรักเพิ่นก็สมหวังดีนะคะ พบสดชื่นสมหวังนะคะ ความรักอาจสิบ่หวือหวาเป็นไปเรื่อยๆนะคะ ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีความอบอุ่นเนาะค่ะ ต่อไปสรุปนะคะสรุปของ คนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ได้ควีนดาบก็6เหรียญนะคะ ช่วงนี้เนาะค่ะ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนขยันอดทนหาเงินได้ แต่ก็ มีรายจ่ายเข้ามาบ่ได้ขาดช่วงนี้ บ่มีเงินเก็บนะคะได้มาก็ใช้ไปนะคะ แม่หมอก็ขอแนะนำให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ทำบุญเพื่อส่งเสริมดวงการเงิน อาจสิบริจาคเงินให้กับคนเฒ่าคนแก่ หรืออาจสิทำสมาธิหรือ ไปบริจาคเลือดหรือสวดมนต์ ตามโอกาสเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำกดไลค์หลายๆด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ